อีกหนึ่งเรื่องค่ะ คุณผู้ชมคะครม.ได้มีมติเห็นชอบลดภาษีสรรพสามิตหนึ่งบาทนะคะ ตั้งเป้าจะมีผล สาม เดือน โดยจะเริ่มวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้เปิดเผยภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงประเด็นการปรับลดราคาน้ำมัน ว่าจะต้องได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการคลัง และก็กลุ่มสรรพสามิตนะคะ จากเดิมเนี่ยกระทรวงพลังงานได้เสนอแนวทางเอาไว้ในการประชุมครม.สัปดาห์ที่ผ่านมา ว่าจะปรับลดราคาแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ลง สองจุดห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้ศึกษารายละเอียดแล้วเนี่ยกระทรวงการคลังแจ้งว่าภาษีสรรพสามิตไม่ได้แบ่งแยกแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด กับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า โดยคิดในอัตราเดียวกัน หากจะมีการปรับลดก็ต้องลดทั้งหมดค่ะ
กระทรวงการคลังนะครับจึงมองว่าไม่สามารถที่จะลดภาษีสรรพสามิตนะครับในแก๊สโซฮอล์ทุกประเภทได้ โดยเสนอให้ลดภาษีสรรพสามิตลง หนึ่ง บาทต่อลิตรครับ แต่ในส่วนที่เป็นน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด กองทุนน้ำมันจะไปบริหารจัดการเพิ่มอีก หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร ให้เป็น สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับตามที่ได้มีมติเอาไว้ โดยจะให้มีผลตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับ ระยะเวลาอยู่ที่ สาม เดือน ส่วนกรณีเงินกองทุนนะครับ นายพีรพันธ์เนี่ยพร้อมย้ำเลยบอกว่าจะต้องไปบริหารจัดการดำเนินการให้ได้เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับ